ตัดทรงหัวล้าน มือหนึ่งนี้เจ้าได้ตัดจากหัว
สามสิบ
ฮะ
สามสิบพวก
สามสิบคน
เออ
ต่ำสุดได้
สาม
ป้าทุกคน มือหนึ่งนี้เซาว่าต่ำสุดสามสิบคนมาตัดน้ำเศร้านี่ แบบมาบ่คาดเลยเนาะนี่ อันนี้หาก็ออกไปเมื่อกี้หนึ่งคนแล้ว อันนี้มาท่าอีกสองคนแล้วเนาะลูกค้าเศร้า แบบ ทางด้านเนอสบายดีมื้อนี้นกกะจิพาทุกคนมาเบิ่งราคาตัดผมอยู่ที่ลาวเนาะมื้อนี้น้องสายเศร้ามาตัดผมหั่นน่ะนกก็เลยว่าสวยโอกาสออกมานำเนาะจะมาบอกราคาให้ เอฟ ซี ของเขาได้ฮู้นำกันหั่นน่ะเพราะว่าอยู่นี่หั่นก็ตัดราคาบ่แพงเนาะทุกคน ตัดหัวหนึ่งก็สิบพันกีบเนาะตัดแบบทรงเลอก็ได้จัดไปเพียงแต่สิบพันกีบเท่านั้นเองทุกคนคนบ่แพงบ่แพงเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ามื้อนี้น้องสายเศร้าจิตัดทรงเหลือนะตอนนี้ก็น้องสายก็กำลังตัดอยู่เนาะและอันนี้ก็คือลูกค้าที่อันเข้ามาตัดน้ำเศร้านะแบบว่าห้าเนียนลูกค้าหันมาแบบบ่ขาดเลยทุกคน มาติดมาต่อมาติดมาต่อเรียนคิวกันเลย เพราะว่าฝีมือสร้างเพื่อนนี่แบบว่าบ่ธรรมดาแท้ๆแบบว่าสร้างทรงเลยได้ตามเจอเลยเห็นบ่ <laughs> อันนี้น้องสายกำลังสร้างทรงกันเลยพวกแบบว่าสร้างจักทรงก็อย่าเอาตามใจผู้ตัดเลย <laughs> รู้สึกนะเลยมาตัดผมว่าแบบเอสสไตล์นี่ก็รู้สึกว่าเท่แล้วได้เนาะตอนนี้โตกระทิงกำลังสร้างทรงชิงสร้างทรงกันเลยอ๋อ
ฮะ
ตัดทรงกันเลย
ตัดได้ได้หัวล้าน
ฮะตัดทรงหัวล้าน มือหนึ่งนี้เจ้าได้ตัดจากหัว
สามสิบ
ฮะ
สามสิบพวก
สามสิบคน
เออ
ต่ำสุดได้
สาม
ป้าทุกคน มือหนึ่งนี้เซาว่าต่ำสุดสามสิบคนมาตัดน้ำเศร้านี่ แบบมาบ่คาดเลยเนาะนี่ อันนี้หาก็ออกไปเมื่อกี้หนึ่งคนแล้ว อันนี้มาท่าอีกสองคนแล้วเนาะลูกค้าเศร้า แบบว่าก็ถือว่าเนาะเจ้าของห้านเพิ่นก็ตัด แบบตัดงามและราคาถูกอีกนะเศร้าว่าเอาน้อยและกินโดนเอาหั่นนะอันนี้เป็นห้างของไอ้น้องเวียดเนาะทุกคน เจ้ามาแต่ประเทศเวียดนาม เจ้ามาอยู่ลาวโดนแล้ววะ
โดนนะ
มาอยู่ลาวโดนแล้วเนาะทุกคนจนว่าเว้าภาษาลาวได้หมดแหละ <laughs> แบบเศร้าเศร้าเจอในการตัดอะไรว่าเนี่ย คันว่าลูกค้าผู้เลือตัดเหน่งไปเหน่งมาเศร้าไถ่หูออกเบื้องหนึ่งเลย <laughs> ตอนนี้กากำลังท่าโตกระทิงตัดผมอยู่เนาะ แบบตั้งเจอขนาดเลย ตัดแต่ละหัวเนาะทุกคนเออตัดแต่ละหัวเว้ย ตัดแต่ละทรงนี้สิบพันกีบ ตัดทรงเลยก็ยาสิบพันกีบเท่านั้นทุกคน ถ้าเป็นเงินบาทไทยเฮานี่ก็ประมาณ สามสิบบาทหรือว่าสามสิบปลายบาทนี่เนาะ เพราะว่ายามนี้หันบาทหนึ่งเออร้อยบาทถึกสามสิบพันกีบของเงินลาวเฮานะ ฮาเนียนขอบอกเนาะทุกคนลูกค้ามาดี ดีขนาดเลย เจ้าของห้านนี่เสิร์ชเจอทุกรายละเอียดเนาะทุกทุกคนคันว่าหูคุงนี่เศร้ากับปาดทิมเลย <laughs> ชั่วโมง ตอนนี้แล้วและเจ้าของห้านกระทำการเป่าใบหู ทางด้านเนอ เรียบร้อย ตอนนี้อันน้องสายเศร้าจีลองทรงผมกันแล้ว <laughs> แล่น้องฮานก่อน
ตัดตัดแล้วแล้วแล่นเนาะ
ตอนนี้สิบพันกีบเนาะทุกคนใจแล้ว แบบผู้ซึกเนาะเลยตัดผมแล้วปีหน้ามาเบิ่งดู
สบายสบาย
ป้าทุกคนล่อขึ้นก่อนเก้าเนาะอันนี้ซื้อโตกระทิงเด้อ
หมดร้านกันก็
เพราะว่าไทยเงินจุนกท่านจะมีซื้อแต่โตซัดมือค่ะนะ
ไปไปไป
ไปเนาะวันนี้เนาะไปกันเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็คือลูกค้าคนต่อไปเนาะ ลูกค้าคนต่อไปเด้ออันนั้น เออผู้บ้านั่นเศร้ากว่ากำลังจิตัด แต่ว่าตอนนี้นกจอกเมือแล้ว อันนี้จิตัดทรงเลยนี่ อ๋อ
สงแก่ตีนั่นแหละ
แถโล้นเลย สว่าเจ็ดทรงแถโล้นเลยเนาะอันนี้เนาะ แถโล้นเออเศร้าผู้ล่อเอ็ดเนาะเลยกันล่อเลยเนาะ <laughs> ราคาตัดผมอยู่ลาวบ่แพงทุกคน แต่ละห้านเนาะคันว่ากรณีแพงแท้กับบ่เกิน สิบห้าพันกีบ อันนี้เป็นห้านที่เพิ่นตัดถึกสุดๆเลยทุกคน สิบพันกีบต่อหนึ่งหัวบ่ว่าจะเป็นทรงเลยเนาะเพิ่นก็ตัดแต่ สิบพันกีบ เพราะฉะนั้นห้านนี้เนาะลูกค้าจะมาดีดีทุกคน สังเกตเห็นบ่เวลานกออกมาเนาะลูกค้าก็ยังมาเพียบ อันนี้คือรถของลูกค้าที่มาตัดผมห้านเศร้าเนาะ <laughs> วิดีโอนี้เนาะกะเจ้าซ้ำนี้เนาะแล้วพบกับน้องในวิดีโอต่อไปเด้อทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย